สวัสดีค่ะพบกับเราช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เลิศลักษณ์กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ดูค่ะ ไปเล่นดินมานะคะดูค่ะ พี่โอนให้กิน ให้กินสัมภาระนำทางนะคะ เสบียงนะคะเสบียงนำทางค่ะ แสบบอลเลยลักเอ้ยกินเสบียงนำทาง ดูค่ะ คนอ้นแย่งของเลิศลักกินหมดเลยนะคะ คนอ้นของเราแย่งของเลิศลักกินหมดเลยนะคะนี่ ดูค่ะเขากินค่ะ รักกินตาจะหลับแล้วค่ะดูคนอ้นยังเคี้ยวอยู่เลยค่ะ นี่เราก็เดินได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ดูค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตอนนี้ได้รัก เขาเกต นี่เขาเกตดินให้น้องเลิศลักแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะไปเลยไปเลยไปเลยไปหอดพุ่นเลย นี่นะคะเขาเกตดินไปไว้ตรงนู้นนะคะ จะให้จะได้ให้น้องเลิศลักเล่นนะคะ ดูค่ะ เกตไว้ให้เลิศลักเล่นเลยค่ะ เอาไว้ให้เลิศลักษณ์นอนตรงนี้นะคะ เลิศลักษณ์กำลังมาค่ะยังไม่เห็นหน้าเลยค่ะ หน้าเลิศลักษณ์ไปไหนนาะ อ๋อ เดี๋ยวค่ะเลิศลักษณ์ เสบียงหมดก็ถือเสบียงมากลับบ้านนะคะ เดี๋ยวค่ะถือเสบียงกลับบ้านเลยค่ะ เออ ถึงบ้านแล้ว ดูหนูเขาเกตดินให้น้องเลิศลักษณ์เล่นแล้วนูน เกตดินให้น้องเลิศลักษณ์เล่นแล้ว ดูค่ะเสบียงของน้องเลิศลักษณ์นะคะนี่ เตรียมแล้วค่ะ ดูค่ะ
มามามา
เสบียงน้องเลิศลักษณ์ค่ะ
ไป
ดูค่ะ มากินอยู่หน้าบ้านค่ะ เออ ไหนพี่อ้นจะไปไหนคะ
ก็ ผมก็จะไปเรียนแล้วนะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็ ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ
หนูก็จะไปเรียนนะคะหนูไปเรียนพรุ่งนี้ค่ะ หนูก็จะไม่ได้มานะคะ
เดี๋ยวว่างๆว่างๆก็จะมา
แต่พี่อ้นจะมานะคะ
อยู่นะครับ ถ้าว่าง
แต่หนูไม่ได้มาเลยนะคะปีหน้าค่อยมาค่ะค่อยว่ากันใหม่นะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ดูค่ะเลิศลักษณ์กินไม่สนใครเลย กินเอาอย่างเดียว โอ้โห ดูท่ากินค่ะ โอ้น่ารักนี่
เย้ย
กินสวยงามเลยค่ะ ถ้าหนูไม่อยู่ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้เยอะๆเลยนะคะให้ถึงหนึ่งหมื่นซับเลยนะคะถ้าหนูมาเมื่อไหร่ถึงหนึ่งหมื่นซับหนูจะ มีฉลองนะคะ ใช่ไหมคะพี่อ้น
ได้ครับฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ
พี่อ้นก็จะมานะคะ พี่อ้นก็จะมานะคะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะเพราะปีนี้หนูบิดสามเดือนแล้วค่ะ
รับใช้ชาติครับไปรับใช้ชาติ
<laughs> หนูก็จะไปทำหน้าที่ต่อนะคะก็จะไปเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เดือนรักก็
อยู่กับพ่อกับแม่
อยู่กับพ่อกับแม่อย่าดื้อนะโอเคไหม
ไม่ดื้อไม่ซน เนาะ ไม่ต้องร้องไห้หรอก
<laughs> กินอย่างเดียว
ยังไม่ได้ไป พี่แม่จะไปพรุ่งนี้นี่
จะเหงาแล้วนะ พี่แม่ไม่อยู่จะเหงาแล้วนะ
ไม่มีใครมาเล่นด้วยแล้ว ถอยลูกถอย
พี่แม่จะไปพรุ่งนี้แล้วนะ
ถอย ถอยขาอย่าเหยียบ
<laughs>
เออ
อร่อยไหม นี่ก็แม่นิโคนะคะ ถ่ายแบบค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ เป็นแบบนะคะนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ ดูเจ้าเลิศลักษณ์ค่ะ สงสัยคันค่ะ เขาชอบเล่นหินแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ถูค่ะ ถูดีขนาดเลยค่ะ
ฮัลโหลสิไปใส่หรอ
เอ้ย เอ้ย
มาแล้ว
ดูค่ะ ดูแก้มน้องเลิศลักษณ์นะคะ ดูค่ะ แก้มนะคะ ดูค่ะ ป่องเลยค่ะนี่
น้ำตาไหลคิดถึงว่ะ แล้วก็มาเยี่ยม
<laughs> พี่อ้นยังไม่ไปเลย เดี๋ยวพี่อ้นก็ไปแล้ว
แล้วก็มาเยี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละ
พี่อ้นได้มาเยี่ยมนะคะ แต่หนูไม่ได้มาเยี่ยมนะคะ ก็จะคิดถึงนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะคิดถึงนะคะ
ไป
ดูแม่นิโคนะคะ ทำอะไรไม่รู้ค่ะ เล่นดินค่ะ เล่นดินค่ะดูค่ะ <laughs> เล่นดินนะคะ เป็นแบบมากเลยค่ะ เล่นดินโชว์นะคะ
เล่นดินเล่นดินถ่ายแบบครับ
<laughs> ดูแล้วรักกินอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่สนใครเลย พี่อ้นพูดก็ช่าง ผมไม่สน ผมกินอย่างเดียว อือ อือแสบแห้ง เออ เราจะมาดูท้องเขานะคะ เขากินนะคะ เราจะดูท้องเขานะคะ ดูค่ะท้องค่ะ เหมือนหมูดาวเลยค่ะนี่ค่ะ ท้องโป่งแล้วค่ะ ท้องนิ่มมากเลยค่ะ
ความแบบที่เราบอก เรา มาก่อน ไป
ดูหน้าตาพี่อ้น เอ้ย
ผมไปแล้วเนาะ
พี่อ้นจะคิดถึงมากเลย
ไปดินแล้วนะ
จะไม่มีคนให้จุ๊บให้กอดอย่างนี้เลย ดูค่ะ เขาจะมาจุ๊บค่ะ จุ๊บค่ะ <laughs> จะจุ๊บกล้องค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
พี่อ้นก็จะไม่ได้จุ๊บแก้มแล้ว แล้วรักมาแล้วพี่พี่อ้นไป พรุ่งนี้พี่แม่ก็ไปตีสี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตื่นหรือไม่ตื่นนะคะ
ได้ไหมไปด้วยไหม
ไม่หรอกอยู่บ้านนี่แหละ
เดี๋ยวเราไปเจอกันงานช้างโอเคไหม มีกี่เดือนเจอกันงานช้างแน่หนู
อืมเจ้าพี่อ่อนเร็ว
อืม
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพลายเลิศลักษณ์นะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการโค้ชอาณาจักรที่ได้ให้ที่อยู่ให้น้องเลิศลักษณ์และอยู่อาศัยนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ที่ลืมไม่ได้นะคะ ก็คือขอขอขอบคุณพี่เสือพี่สิงห์ที่ทำ YouTube ให้น้องเลิศลักษณ์ได้มีแม่แม่ เอฟ ซี มาคอยติดตามมาคอยช่วยเหลือนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแตงกวาให้น้องเลิศลักษณ์กินนะคะ
เป็นการส่งท้ายเลยนะครับ
ส่งท้ายนะคะ
เราดูกันนะครับ
นี่นะคะ
บ่ว่าอีสานบ่
ส่งท้ายนะคะนี่ กินดีเลยค่ะ
ได้ไงกินข้าว เออ
อร่อยไหม ดูค่ะ กินสองลูกเลยนะคะ ลูกเดียวไม่ไหวค่ะ
ค่อยๆกิน
เดี๋ยวพี่อ้นป้อน
อืม
ไม่เอากับมือพี่อ้น
อืม
ดูค่ะพี่อ้นป้อนปากเลยค่ะ
เนี่ยอะโอ้ยเอ้ยจะ โอ้โหหิวอีกง่าย
หมดแล้วค่ะ
โอ้มีข้าวโพดด้วยครับมีแตงกวามีข้าวโพด
เนี่ยค่ะส่งท้ายนะคะที่ พี่อ้นกับพี่เมย์จะไม่อยู่นะคะ ดู
มีแค่นี้พอเนาะ
ไม่ครับ
เหลือนี้
ไม่ครับ <laughs> พี่อ้นพูดไม่ได้เลยนะคะ
เหลือนะ
ยังมีอีกนะคะดูค่ะ <laughs> พี่อ้นอย่าจับของหนู
ขอได้ไหม ขอได้ไหมนี่
ไม่ได้ของเลิศลักษณ์แม่ เอฟ ซี ส่งมาให้น้องเลิศลักษณ์ พี่อ้นมั่วอีกแล้ว ก็ฝากติดตามกันเยอะๆเลยนะคะ <laughs> ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> ดูค่ะ <laughs> ฝากติดตามนะกันเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ